ไอ้ว่านชอบหนุ่มหน้าตาดี ผิวขาว หัวเกรียน ใส่เสื้ออาร์เซนอลทุกวัน วันๆไม่ทำอะไร นอกจากดักหนู แกล้งสัตว์ ชอบหัวเราะเย้ยเวลาหนูดิ้นทุรนทุราย มันสนุกดี มันว่าอย่างนั้น จนวันหนึ่ง ขณะกำลังดักหนูข้างสนามบอล ประตูฟุตบอลที่มันเคยโหนเล่นทุกวัน อยู่ดีๆ ก็พังลงมาโดยไม่รู้ตัว เสียงโครม ดังกึก ประตูทับคอมันพอดี ตายคาที่ ชาวบ้านพูดกันว่า กรรมมันไว เหมือนเงาตามตัว สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง กรรมไม่เลือกหน้าตา เสื้อทีม หรือเสียงหัวเราะ มันแค่รอเวลาที่เหมาะ แล้วสะท้อนสิ่งที่เราทำไว้เสมอ